ในเดือนสิงหาคมนี้ 3 ลัคนาราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องการงานมากที่สุด ราศีไหนบ้างคะ มารับฟังเลยนะ ลัคนาราศีที่ 1 ลัคนาราศีพฤษภค่ะ วันที่1ถึง16 นะคะ ครึ่งเดือนแรกจะมีการเดินทางมีการติดต่องานที่ทำให้ธุรกิจการงานขยับขยายการงานพัฒนาเติบโตไปสู่ความมั่นคงได้เลยเป็นราศีลำดับที่ 1 เลยนะคะ ลัคนาราศีอันดับที่ 2 ค่ะ ลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นกับการงานค่ะ ใครสมัครงานได้งานนะคะ โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่มากมายเลย แล้วตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไป เรื่องของการเจรจาการเดินทางติดต่อประสานงานนะคะ จะทำให้มีข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจการงานด้วยค่ะ และราศีลำดับที่ 3 นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คนที่ตกงานแน่นอนเลยค่ะ พอมาถึงเดือนสิงหาคมได้งานทำนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 จะมีช่องทางที่ดีมีโอกาสที่ดีในการขยับขยายงาน การติดต่อเจรจาค่ะ ถ้าจะให้สมหวังราบรื่นนะคะ ต้องรอหลังวันที่ 25 สิงหาคมเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นใครอยู่ 3 ลัคนาราศีนี้นะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าโชคดีเรื่องงานหรือเปล่านะ แล้วก็เสริมมงคลค่ะ มงคลเสริมราศีนี่พลาดไม่ได้นะคะ เรื่องงานดีแบบนี้ แก้วแนะนำให้บูชาเทพพระราหูทรงครุฑพิธี4ภาค จะยิ่งเสริมการงานให้รุ่งให้ปังค่ะ แล้วก็ชอบคอนเทนต์กันแบบนี้ไหมคะ ถ้าหากชอบนะ กดติดตามค่ะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วกับสยามดวงอมูเลตด้วยนะคะ